เก้าเก้ามาแล้ว โอ้ยโดน สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบีบีกันราบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเซียนอยากเล่นมาก วันนี้เล่นแบบซ้อมๆนะครับผม แรงไม่วิ่งยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ พี่โคพี่โค ฝั่งนู้นมีของเราอยู่ปะ เฮ้ย มุมนี้ยังมีอยู่ปะพี่ เห็นอยู่ตรงเนี้ยหลังหลังเนี้ย ตรงกลางเนี่ยเนี่ยหลังไม้หลัง
ไม้ไม้สามเหลี่ยมไม้สามเหลี่ยม
โอ้ยดอก ชนข้างบน โทษโทษชนข้างชนข้างบน
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจเจ็บที่ยังรัก
แล้วพี่เมื่อกี้มันต้องไขยังไงนะพี่ นี่ใช่ไหม
เนี่ยพี่
แตกตรงเนี้ยแหละ
ใช้เบอร์สองจุดห้า
อ่า
ถ้าขันซ้ายให้มันแข็ง
อ่า
ถ้าขันตามเข็มมาให้มันนิ่ม
คือเมื่อกี้มันแตกกลางอากาศก็ต้องขัดให้แข็งขึ้นนะ
ใช่
อืม
มันก็กลางแถวหน้าโกกลางแถวหน้าโก โดนโดนโดน
โดน ดูดิครับอ๋อโทษโทษพี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหใจเย็น โอ้โหโอ้โหดังพรึดเลยข้างหลัง กลุ่มดีกลุ่มดี ไม่ไหวแล้วฮะหมดสภาพบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ